สุขาดี มีความสุข โรงเรียนวัดลานตากฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้พวกหนูจะพาไปชมสุขาดีมีความสุขไปกันเลย สุขาดีมีความสุข เพราะเรามีห้าสอ 1สะอาด 2สะดวก 3สบาย 4ถูกสุขาลักษณะ 5สวยงาม
เดออันเดออันเนมังกันตนตนมนกันตาวันตาเรียนตอนตอนเนมังกันตนตนมนมันกันเตอเปิงบัมเปิงบัมเปิดเปิงบัมเปิดหางกระเบนลำเพียงกึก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 เพียงกึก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 แนวแนวแนว เนมังกันตนตนมนกันตาวันตาเรียนตอนตอนเนมังกันตนตนมนมันกัน
พวกเราพวกเราพวกเรา สุขาดีมีที่ไหน ที่ นี่ไง ลานตากฟ้า สุขาดี มีความสุข พวกเราก็ มีความสุขจริงๆ
แนวแนวแนว เดออันเดออันเนมังกันตนตนมนกันตาวันตาเรียนตอนตอนเน